Yo what's up วันนี้วัยรุ่นเมกาและสาวเยี่ยวแคมที่น่าเยสทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire จริงๆเจ้าเกมนี้มีชุดให้เลือกเล่นมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะใส่เป็นแสงอุตสานะครับต้องบอกเลยว่าองค์กรนารูโตะที่ชอบที่สุดเลยก็ต้องเป็นแสงอุตสานะครับเขามีแบบว่า
Perfect shot king of the magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดมันความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้อง lazy King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดมันความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต กูบอกไว้เลยว่างานโตยิงจริง real จริงไอ้สัตว์ที่ไม่ใช่งานโชว์พวกมึงคงจะคิดตอนโดนกู hit now wow กระสุนกูไม่มีติดจะ talking shit I'm flow เก็บหมดทุกสารทิศมา fucking bitch damn bro เสียงตีนมึงเข้ากระซิบถ้าพวกกูฟิกชักโพ perfect shot พวกกูฮอตว่าไอ้น้อง เข้ามาให้หมดจะกี่ตีจะกี่ซ้อน โดดออกไอวอลไล่เก็บหัวถ้ามึงลองมากับชุดแสงอุตสา pro player of the god พวกมึงยังซ้อมเป็น baby กำลัง walk และกูจัดให้ได้ถ้าหากว่าพวกมึงยังวนลองพวกกูโปรที่ไหนได้ยังกระจอกถ้าหัวร้อนมากไอสัตว์โทรเรียกแดดมึงมาฟ้อง Fuck
เน่เน่มาดิมา
Perfect shot king of the magic กูแค่ยิงไก่ตายกูไม่ได้แค่นี้ย้ายกระสุนไปที่กับบ้านกูทำได้ไงนี่ King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดมันความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต Perfect shot king of the magic ไลฟ์ฟังกูกดหัวแบบ automatic สายตากูคมชัดโดยไม่ต้อง lazy King of the magic King of the magic ตอนกูยิงมึงมันกับกูเล่นมายากลพวกมึงงงได้ขนาดลบแล้วก็ยังโดนเทปพวกกูไม่ติดถ้าอยากจะวัดมันความคมจากคน perfect shot กูบอกไว้เลยว่างานโต
ไม่ดีเลยนะ อยู่กับฉันแสงอุตสา ฉันมาเพื่อฆ่าแก